ครับสำหรับกรณีซิปแตกนะครับเพราะว่าจะเป็น ซิปกระเป๋าซิปกางเกงครับ ซิปเสื้อนะครับมันอยู่ในกรณีเดียวกันทั้งหมดนะครับ เอาไปแต่แนมหาบ่เห็นเลย แกะออกมายากนะครับ ส่วนมากสิเป็นจั่งซี้พวกกางเกงยีนกางเกงพวกไอ้ทหารนะครับ เขาไม่ได้ลึก เขาไปลึกคัก หาบ่พอเลย ดึงขึ้นมา ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube ครับมื้อนี้สิมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหากรณีซิปแตกนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งการแก้ไขปัญหานะครับ ครับสำหรับกรณีซิปแตกนะครับเพราะว่า จะเป็น ซิปกระเป๋าซิปกางเกงครับ ซิปเสื้อนะครับมันอยู่ในกรณีเดียวกันทั้งหมดนะครับ เพราะว่าซิปเป็นซิป ตะขอเหล็กคล้ายๆกันนะครับ ซิปแตกเกิดจากส่วนมากมันพะเยอด้านข้างนะครับส่วนมากต้องพะเยอ เกิดจากเขาใส่ว่าโดนมันซิปมันสิพะเยอนะครับนี่พะเยอออกมานะครับ เห็นชัดเจนเลย วิธีการแก้ไขปัญหาก็ง่ายๆเลยครับเขาใส่คีมครับ เขาก็ใส่คีมหนีบครับหนีบไปตรงๆนี้ครับ หนีบเบาๆนะครับ หนีบตรงท้ายมันนะครับ เพื่อมันเข้าที่นะครับ หนีบแก๊บ นะครับว่าตรงนี้แห้งนะครับ แล้วก็ลองถอยมาหลุดเบิ่งนะครับ ครับแล้วก็ถอยมาด้านหลังครับถอยมาให้สุดเลยครับ แล้วก็ลองหลุดเบิ่ง นะครับก็ใช้ได้ปกติแล้วครับ หลังจากที่เขาหนีบด้านท้ายมันนี่ครับหนีบด้านท้ายตรงนี้หนีบเอาคีมหนีบด้านท้ายตรงนี้ นะครับหนีบด้านท้ายนะหนีบเบาๆสอดเข้าไปหนีบเบาๆ แล้วก็ถอยมาให้สุดนะครับ แล้วก็หลุดล่องหลุดเบิงนะครับ นะก็ใส่ได้ปกติแล้วครับ โดยใช้คีมหนีบด้านท้ายเนาะเพื่อนอาจจะเข้าใจเนาะหนีบด้านท้ายนะสอดเข้าไว้ข้างใน ประกบด้านท้ายตรงนี้ก็หนีบเบาๆครับอย่าหนีบแห้งเด้อ ถ้าหนีบแห้งแล้วมันก็สิเฮ็ดให้คีบ ซิปอาจสิแตกได้นะครับเพราะมันเป็น มันบ่เป็นเหล็กแท้เนาะมันเป็นโรเดียมเราต้องหนีบเบาๆนะครับ ครับก็ ลองเอาวิธีนี้ไปใส่เบิ่งครับหวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะครับเนาะการแก้ปัญหา ซิปแตกนะครับ ก็เป็นพี่การแก้ปัญหาง่ายๆครับก็ได้ผลจริงครับ ครับอีกกรณีหนึ่งไอ้มันสิมักเป็นตัวดึงนี่หายครับ ตัวดึงนี่ขาด ตัวดึงนี่หาย หายส่วนมากผมก็เจอปัญหานี่บ่อยตัวดึงนี่หายหายออกไปเลยนะครับ วิธีการแก้ปัญหาเขาก็จะใส่เนี่ยครับกิ๊บหนีบกระดาษเนี่ยครับมาเกี่ยวนะครับ เกี่ยวแทน เกี่ยวเข้าไปได้นี่ เกี่ยวเข้าไปในนี้ครับ ใส่ดึงแทนตัวที่มันหายไปนะครับ นะ อันนี้สมมุติให้เบิ่งนะ กรณีที่มันหายนะครับ ก็ใส่ตะขอนี้แทนนะครับ ตัวไอ้กิ๊บหนีบผ้านะครับ ไอ้กิ๊บหนีบกระดาษนะครับ เอาไว้ใส่ดึงแทนนะครับ กรณีมันแบบนี้ครับ เอาไปแล้วแนมหาบ่เห็นเลย แกะออกมายากนะครับ ส่วนมากสิเป็นจั่งซี้ พวกกางเกงยีน กางเกงพวกไอ้ทหารนะครับ เข้าไปลึก เข้าไปลึกคัก หาบ่พ้อเลย ก็ต้องใส่นี่ครับขึ้นมาแทนนะ เฮ็ดให้ผมเสียเวลา นี่คือปัญหาที่ผมเจอจริงๆ นะครับ ก็ใส่อันนี้แหละครับ ดึงขึ้นมานะ มันก็ดึงขึ้นมาง่ายๆ ขึ้นนะครับ พอดึงขึ้นมาได้ก็เกี่ยวเลย เพราะว่าไอ้กิ๊บหนีบกระดาษมันก็สามารถปรับได้ครับ หรืออีกกรณีหนึ่งมันหาย เขาก็สอดเข้าไปเลยนะครับ สอดเข้าไปในรูตรงนี้เลย ส่วนมากมีสองกรณีครับ เข้าไปลึก ลึกเกินไป แกะขึ้นมายาก ใส่จั่งซี้ครับ เกี่ยวขึ้นมา หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สิหาสาระหาประโยชน์มาฝากเพื่อนๆ อีกเนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ